โกมาคอนกแก้วมาคอนะคะ นี้เลยนะคะน้องก็จะมีความแบบว่าอยากจะเล่นอ่ะป้อนตัวสีขาวสีขาวเรียบร้อยค่ะตัวนั้นเขาจะกินทีละเม็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชม มาเดินชมนิทรรศการอียิปต์นะคะ จัดขึ้นที่ห้างเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ เดี๋ยวตามมาชมนะคะ งานนิทรรศการอยู่ที่ชั้น1ค่ะ เดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
นะคะแต่ว่าทีนี้ในช่วงนี้ค่ะ ลูกค้าเขาก็เห็นเขาก็กินแหละแต่เขาก็อยากจะเล่นด้วยนะหน้าตาแบบว่ากินละมุนมากเลยนะคะแต่ถ้าแบบกินเนี่ยป้อนตัวสีขาวสีขาวเรียบร้อยค่ะตัวนั้นเขาจะกินทีละเม็ดแบบละมุนละมุน
แป๊บหนึ่ง
เอามาเจ้าตัวสีแดงเนี่ยค่ะสีแดงหลายคนชอบเพราะน้องสีสวยเนาะก็จะเป็นนกแก้วอิเล็กตัสค่ะอิเล็กตัสเนี่ยจะเป็น นกที่มีความโดดเด่นเรื่องสี นะคะใน สีจะบ่งบอกเพศค่ะอย่างเจ้าตัวสีแดงมา น้องยังเหงาเลยนะคะก็จะเขียวปั๊บเลยนะคะวันนี้น้องไม่มาจริงๆแล้วต้องบอกว่า อิเล็กตัสเนี่ยน้องนกแก้วอิเล็กตัสเนี่ยน้องพูดได้แต่ว่าน้องอาจจะพูดไม่ชัดนะคะเพราะกับน้องนกแก้วค่ะนะคะน้องก็จะมีความแบบว่าอยากจะเล่นอ่ะ นะคะอย่างที่บอกเนาะถ้าป้อนแบบกินเรียบร้อยก็คือน้องก็ตัวขาวค่ะถ้ากินแบบน้องจะมีความขี้เล่นนิดนึงนะคะขี้เล่นแล้วกวนประสาทแบบ VPR ประจำงานเราเนาะป้อนอาหารน้องได้ค่ะเอาต่อมาค่ะด้านนี้ก็จะไม่มีใครป้อนน้องเลยนะคะเจ้านี่คือพี่แกะค่ะนะคะเรียกว่าแกะสีค่ะใช่ไหมเขาจะแบบพร้อมจะกินยื่นหน้ายื่นตามาแล้วถ้าคุณแบบท่านที่กำลังเดิน ช้อปปิ้งอยู่ภายในเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในบรรยากาศของงาน The Discovery of Egypt นั่นเองค่ะ กับการรวบรวมน้องสัตว์นะคะ ในรูปแบบทะเลทรายและน้องสัตว์แบบว่าน่ารักแสนรู้นะ นะคะต้องบอกว่าน้องสัตว์เหล่านี้จริงๆหลายบ้านเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสัตว์แปลกก็ได้ แต่ปัจจุบันหลายบ้านเนี่ยเขามีการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านกันนะฉะนั้นใครสนใจก็มาดูได้นะคะแต่เรียนเชิญได้ รวมไปถึงเวิร์กช็อปของเราด้วยนะคะคุณขาเวิร์กช็อปนะหลายคนเห็นว่ามีเด็กๆนั่งเก้าอี้เขาทำอะไรกันตรงนี้เขาเรียนเป็นรูปหน้าน้องสัตว์นะคะคนไหนอยากจะร่วมกิจกรรมตรงนี้ต้องทำยังไง มีใบเสร็จ 300 บาทค่ะ จากการซื้อสินค้าร้านค้าเป็นใบเสร็จนะคะ เรียกว่าใครสนใจนะ 300 บาทค่ะ ร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะแวะมากันได้ เอาไปต่อค่ะมาเดี๋ยวดิฉันมาแนะนำดีกว่า น้องสัตว์อื่นๆในงานนี้มีตัวอะไรมาอีกนะคะมาเด็กๆคนไหนอยู่ในงานนะคะฟังพี่วีไปด้วยเลยนะคะ ตัวแรกค่ะคุณขาอยู่ด้านนี้มีหนึ่งน้องสัตว์นะด้านนี้เลย หลายคนนะต้องมาหยุดดูเจ้าตัวนี้ค่ะนะคะเขานอนทั้งวันละค่ะเขาไม่ตื่นหรอกจ้ะนะคะ แต่เขาไม่ตื่นดีกิ้งก่า red tegu ค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิ้งก่าสายพันธุ์ที่คนชอบเลี้ยงน้องมีน้องขี้อ้อนนะจ๊ะบอกเลย อย่างเจ้าของนั่งเนี่ยเขาโดดขึ้นตักเลยนะ บอกเลยว่าเขาน่ารักมาก หลายคนบอกว่านิสัยแหละแต่ว่าเขาจะนอนอย่างนี้แหละอากาศเย็นไงในนี้เขาจะนอนทั้งวันเลยฉะนั้นเนี่ยถ่ายภาพเขาได้นะจ๊ะหลายคนบอกว่าตัวจริงหรือเปล่าใส่ถ่านกี่ก้อน ลักษณะหน้าตาน้องเหมือนหมอนปลาทูเลยเนาะก็มาดูได้นะ ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะ กิ้งก่า red tegu นะ เป็นอีกหนึ่งกิ้งก่าสายพันธุ์ที่ต้องบอกว่าเป็นโซนเหมือนสัตว์ exotic เนาะแต่คนเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงกันน้องเลี้ยงง่ายอยู่ ไม่เองนกเรียเนี่ยบินไม่ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนนกกระเจอกนกกระจอกเทศเลยคือเขาเป็นนกที่วิ่งเร็ว แล้วก็บ้านที่ดี ยังไงล่ะนะคะ เจ้านกเรียนะคะ ตัวเมียจะออกไข่ค่ะ ไข่เขาจะเป็นใบโตๆสีเหลืองมองแล้วจะคล้ายกับมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเราไซส์เดียวกันเลยนะคะออกทีละ 20-30 ฟอง ตัวเมียออกไข่ตัวผู้ฟักไข่นะคะ ตัวผู้เป็นตัวที่ฟักไข่และเลี้ยงลูกเองนะคะพอตัวเมียออกไข่ปุ๊บนะคะ ตัวผู้ก็จะไล่ตัวเมียไปเลยนะคะเสร็จแล้วตัวผู้จะมานั่งฟักไข่แทนแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนะคะอย่างที่บอกเนาะเป็นตัวอย่างนะคะวันนี้นกฮูกเราเนี่ยจะมีเรียกว่าสองไซส์นะคะ ตัวด้านหน้าค่ะตัวใกล้ที่ฉันตรงนี้จะเป็นนกฮูกไซส์เล็กคือ white face ด้านหน้ามาฝั่งโน้นฝั่งด้านหน้าร้านธนาคารจะเป็นนกฮูกไซส์โต great horn นะคะขณะที่บอกว่าข้างหน้ามันตัวโตไปมาดูด้านในค่ะ ตรงนี้จะมีเจ้าไซส์เล็กอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นสายพันธุ์ white face นะคะน้องเจ้าตัวแบบตรงนี้ตรงนี้น่ารักนะคะ ส่วนเจ้าตัวด้านหน้าค่ะเขาเจ้าตัวบอกว่าปุ๊กลุกเป็นไม้เป็นลูกจะปล่อยสักทีนะลูก เจ้าตัวตึงประจำงานค่ะ นกบลูโตมาคอนกแก้วมาคอนะคะ เลยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อยลูกเขากัดเลยนะหนูอย่าปล่อยลูกเจ้าตัวนี้คือเจ้าสองตัวนี้คือเขาขี้เล่นนะเขาแสนรู้นะเขาพูดได้ด้วยนะคะสำคัญคืออยากกินก็อยากกินเขาอยากเล่นก็อยากเล่นฉะนั้นเราจะ นะคะเจ้าที่ตัวน้อยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะเป็นนกกระรอกตัวแท้ๆแหละน้องฉลาดนี่ก็เป็นตัวนี้คล้ายๆแฟเกรนะคะตัวสีเทาหางแดงนะคะ